Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ความรักใบแรกนะคะ ที่ชาวราศีเมษจะได้นะ King of Pentacles Page of Swords Eight of Wands นะ เราจะดูห้าไพ่แล้วก็ขยายไปด้วยเลยนะคะ ในห้าไพ่นี้นะ มันมีทั้งเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในชีวิตของคุณนะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ จากที่ดูดูไพ่ห้าใบนี้นะ มันขึ้น Temperance ด้วยนะคะ ไพ่ Temperance นะคะ นั่นมันหมายถึงว่าชาวราศีเมษนะ เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนู หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูอยู่ ในขณะนี้นะคะ มาดูที่ King of Pentacles นะ มันหมายความว่าในเรื่องของความรักนะ ในช่วงนี้นะ ชาวราศีเมษก็จะรู้สึกว่าตัวเองนะ รู้สึกว่ามีความสมบูรณ์ดีเกี่ยวกับความรักของตัวเองนะ รู้สึกว่าพอใจกับความรัก นะคะ ถ้ามันเป็นตรงกันข้ามก็คือว่าคุณไม่ค่อยพอใจกับความรัก นะคะ มันสามารถสลับกันได้เนาะ สำหรับความหมายของไพ่เนาะ แต่คุณเป็นคนที่ความรักมันอิ่มตัวแล้วอะ บางคนมาถึงจุดแบบความรักอิ่มตัวนะคะ อืม อิ่มตัวในที่นี้บางคนนะ อิ่มตัวแล้ว อาจจะมีการพัฒนาเพื่อที่จะตกลงแต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะคะ บางคน อิ่มตัวแล้วมันอาจจะทำให้เกิดอาการเบื่อกันได้ นะคะ มันมีสองกรณีด้วยกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะมองว่ามันเป็นการอิ่มตัวในลักษณะไหนนะคะ มันเป็นสองกรณีด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะ Page of Swords นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะ มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือชาวราศีเมษเองเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคนรักนะคะ ไพ่มันสามารถสลับกันได้เนาะ ใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะ ถ้าอายุน้อยกว่านะ จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ เป็นคนดื้อรั้นนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าตัวเองถูกแล้วนะ ก็จะไม่ยอมเปลี่ยนเลยความคิดของตัวเองนะคะ แต่ถ้าความคิดของตัวเองคิดว่าตัวเองถูกแล้ว ก็จะไม่ยอมฟังใครเช่นเดียวกันนะคะ แม้แต่คำแนะนำอะไรอย่างนี้นะคะ จะ ถือได้ว่าเป็นคนที่ดื้ออยู่พอสมควรนะคะ สำหรับคนรัก คนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมานะคะ Eight of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้นะ มันแสดงถึงว่า มีการฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันในเรื่องความรักนะ คุณกับคนรักของคุณนะ ผ่านเรื่องราวดีร้ายมาด้วยกันอย่าง เขาเรียกว่าอะไร หลายครั้งต่อหลายครั้งนะคะ พยายามที่จะประคับประคองความรักมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเนาะ แต่ก็พยายามประคับประคองความรักกันมาได้ด้วยดีนะคะ อืม เขาเรียกว่ามีความผูกพันกัน นะคะ ในระดับหนึ่งนะ ถึงบางคนผูกพันกันมากเลยนะ ทำให้ความรักอิ่มตัวถึงขั้นจะแต่งงานกันด้วยซ้ำนะ สำหรับบางคู่นะคะ และบางคู่อิ่มตัวจนทำให้รู้สึกเบื่อกันไปแล้วในตอนนี้ด้วย นะคะ สำหรับไพ่ใบต่อมานะ เป็นไพ่ไม้นะ มันแสดงถึงว่าชาวราศีเมษนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ในเรื่องของความรัก นะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในที่นี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า จากความรักที่มันดีๆอยู่ในขณะนี้นะ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือได้นะคะ เอ่อ จากดีอาจจะไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ จากที่ไม่ดีเลย คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ความรักครั้งนี้มันกลับเปลี่ยนแปลงตาลปัตรแบบกระทันหัน ทำให้มันเป็นไปได้ซะอย่างนั้นนะคะ สำหรับความรักเนาะ อืม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้เนาะ Temperance นะคะ รู้สึกว่าชาวราศี เมษนะคะ บางคนอาจจะมีการโยกย้าย ย้ายบ้านใหม่ หรือว่าย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านใหม่ หรือว่าย้ายที่ทำงานใหม่ เอ่อ เพื่อที่จะได้ไปอยู่ใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือตรงกันข้ามนะคะ อาจจะย้าย ห่างกันด้วยซ้ำไปนะ จากตอนนี้อาจจะอยู่ใกล้ๆกัน อาจจะ ย้ายที่ทำงานเพื่อไปรับตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ มีระยะทางหรือว่าทำให้ได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หรือว่าต้องได้ย้ายบ้านใหม่อะไรประมาณนี้ นะคะ บางคนก็ย้ายไปด้วยกันนะคะ บางคนก็ย้ายเพื่อไปทำงานนะคะ ก็จะมีการห่างๆกันบ้างเนาะ แต่ความรักก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่ที่ขึ้นว่าเอ่อมีปัญหาหรือว่าเลิกลากันอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เออ ก็แค่ความรู้สึกแบบอิ่มตัวเท่านั้นเองนะคะ แค่รู้สึกเบื่อๆกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ คนที่มันเห็นหน้ากันทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกเบื่อกันบ้างเนาะ โอเค เราจะขอสรุปไพ่ให้ชาว เอ่อ ราศีเมษนะคะ โดยการขยายไพ่เลยดีกว่านะคะ King of Pentacles นะ เอ่อ King of Pentacles นะ ได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ นั่นหมายความว่า ชาวราศีเมษนะ จะมีการลักลอบคบกันนะคะ เป็นการลักลอบคบกันแบบไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เออ หรือ อาจจะมีคนที่จะมาจ้องที่จะเขาเรียกว่าอะไร แย่ง คนรักของคุณไปนะคะ หรือตัวชาวราศีเมษจะไปแย่งคนรักใครหรือเปล่า นะ มันเป็นสองกรณีมันสามารถสลับกันได้เนาะ อืม แต่จากที่ดูๆนะ มันเป็นการคบซ้อนหรือว่า ลักลอบคบกันมากกว่านะคะ ที่ไม่สามารถเปิดเผยกันได้ประมาณนี้ นะคะ เป็นการแอบแอบซ่อนหลบซ่อนอะไรประมาณนี้ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะขอขยายไพ่ Page of Swords นะ The Lover นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมถุนนะ มันเป็นความรู้สึกแบบรักโลภโกรธหลงนะ ในความรักครั้งนี้นะ มันมีครบรสเลยอ่ะ อืม นะคะ แต่ความรักครั้งนี้ของคุณสองคนนะ มันเหมือนมีกิเลสอยู่ในนั้นด้วยนะคะ รักโลภโกรธหลงมันเป็นเรื่องธรรมดาของความรักเนาะ แต่ความรักครั้งนี้มันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะสิ นะ ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะเข้ามามีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ของคุณและแฟนของคุณนะคะ อืม เข้ามามีอิทธิพลเยอะเลยนะคะ แล้วชาวราศีเมถุนนี้นะคะ รู้สึกว่า จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษด้วยนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เออ เพราะว่ามันได้ไพ่ลักลอบด้วยใช่ไหมคะ มันเป็นไพ่ หลบซ่อนหรือว่าแอบคบกันประมาณนี้ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาจากชาวราศีเมษด้วยซ้ำไป หรือเป็นคนที่ มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้ นะคะ อ่า ความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมคะ แต่ ความรักครั้งนี้มันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ อืม ทำให้คุณกับคนรักตัดสินใจในเรื่องของความรักสองคนเองตามลำพังก็ลำบากใช่ไหม อืม ก็เข้าใจความรู้สึกนะคะ มันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะในไพ่นะ Eight of Swords นะคะ Justice นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลด้วยนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีเมษนะ แอบชอบชาวราศีตุลหรือเปล่า นะคะ หรือว่าเคยแอบชอบชาวราศีตุลหรือเปล่านะคะ พยายามที่จะตามจีบนะคะ พยายามที่จะตามสืบตามเสาะตามตื้อชาวราศีตุลนะคะ แต่ ไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอ เปิดไพ่เพิ่มดีกว่าเนาะ อืม เคยไปจีบชาวราศีตุลนะ อืม โอเค ได้ไพ่สรุปแล้ว Justice ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ นั่นหมายความว่าก็เคยตามจีบแหละ ชาวราศีตุลใช่ไหม ชาวราศีเมษพูด แต่ฉันก็มีความรอบคอบนะ ฉันก็แอบสืบแอบส่องเขาอยู่เฉยๆว่าเขามีแฟนหรือยังอะไรประมาณนี้ นะคะ อืม แสดงว่าชาวราศีเมษนี่เคยแอบชอบชาวราศีตุลนะ อืม แต่ก็ยังกล้ากลัวๆนะ ประมาณนั้นนะ แต่ก็พยายามที่จะประเมินสถานการณ์อยู่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนาะ คนนี้เขามีแฟนหรือยังอะไรประมาณนี้ นะคะ อืม ไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นนะ ต่อมานะคะ ขอขยายไพ่ไม้เนาะ ห้าถ้วยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเสียใจ แล้วก็เสียดายนะ อืม เสียใจเสียดายเสียความรู้สึกนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนรักของชาวราศีเมษหรือชาวราศีเมษเองก็ตามนะคะ อืม จะมีความรู้สึกว่าเสียดายจังเลยนะคะ เสียดายที่เสียคนดีๆ อย่างนี้ไปนะคะ เสียดายเสียใจนะ อืม นะคะ รู้สึกเศร้าอยู่พอสมควรนะ ต่อมานะคะ Temperance เนาะ King of Swords นะคะ คุณก็ยังเป็นคนตรงๆอยู่นะ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบนะคะ เป็นคนที่กล้า เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียด้วยซ้ำไปนะ ในเรื่องความรักนะ สำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ นะคะ อืม โอเค เราขอสรุปไพ่ความรัก ให้กับชาวราศีเมษเลยก็แล้วกันนะคะ The Hermit Queen of Wands แล้วก็ The Fool นะคะ โอเค เรามาดูไพ่ The Hermit กันดีกว่านะคะสำหรับไพ่ The Hermit นะ มันมีความหมายถึงว่าชาวราศีเมษนะ บางอารมณ์ก็อยากมีโลกส่วนตัวนะ นะคะ รักสันโดษนะคะ อยากมีโลกส่วนตัวมากนะคะ อ่า โลกส่วนตัวของฉัน คุณอยากเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรอย่างนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบเสี่ยงนะคะ คนที่ชอบเสี่ยงแล้วก็เจ้าสำราญอยู่พอสมควรนะคะ เป็นคนที่ชีพจรลงเท้าด้วยซ้ำไปในช่วงนี้ นะคะ แล้วชาวราศีเมษนะ บางคนนะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ นะคะ หรือว่าไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนมีการย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ เดินทางนะคะ อืมไพ่ใบต่อมานะคะ Queen of Wands นั่นหมายความว่าชาวราศีเมษนะ ก็ยังมีความที่ มี passion ในความรักมากนะ อืม ถึงแม้ว่าความรักมันจะดูแบบอาจจะมีการ ลักลอบคบกัน อาจจะมีความรัก อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้นะคะ กับคนที่ตัวเองแอบชอบอีกล่ะ ไปตามส่องเขานะ ชาวราศีเมษนะ จีบ อยากจีบเขานะ แต่คุณก็มีการพิจารณาอยู่นะ รอบคอบนะ ประเมินสถานการณ์ว่ามันเป็นไปได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ดูดูเหมือนแล้วว่าชาวราศีเมษก็มีความเจ้าชู้อยู่พอสมควรนะ นะคะ มันมีความเจ้าสำราญชอบเสี่ยงชอบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงด้วย นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Golden Angel ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ